น้องถ่ายแล้วไหมพี่บอล
ฮะ
ถ่ายแล้ว
เอ้ยก็ถ่ายดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ช่องวุฒิกาฬสินธุ์ครับ วันนี้ อยู่กับผู้จัดการบอลครับมาแนะนำผู้จัดการบอลนะครับ ร้านจอนนี่แซ่บครับ เพิ่น เสียงดีนะครับ มาให้ผู้จัดการแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ FC พี่วุฒิกาฬสินธุ์นะฮะ
<laughs> ผู้จัดการสุดหล่อนะครับ ร้านจอนนี่แซ่บนะครับผม พี่บอลนะครับ ก็ดูแล ทุกอย่างเนาะ เนี่ยทีมงานนะครับพนักงาน ความเรียบร้อยนะครับ วันนี้ ผู้จัดการบอลว่าจะมีเพลงมาร้องเป็นเสียงดีไหมครับ เสียงคล้ายๆอาจารย์หำสุรพลเนาะเสียง
เสียงไม่ดีอยากลองเฉย ไม่ผมอย
แล้วก็พี่แมนคล้ายๆมีเพลงอะไรครับ
ากลอง เฉย
เพลงอะไรครับผู้จัดการ
เอายืนหนึ่งเป็นเขา ยืนเมาไม่ได้
นะครับ มาลองฟังดูเนาะนะครับ นี้ แนะนำผู้จัดการร้าน แซ่บเนาะนะครับผม
เอาอย่าง
มาฟังกันเลยเนาะนะครับ
ยืน <laughs> ยืนหนึ่งมันเขา ยืนเมา ก็คงแม่นอาย มือเจ้าผู้แขนป้อนไข่อายยืนห้องให้ น้ำตาพัง ยาว ตอนเขาเอิ้นขวัญ อายยืนให้กลั้นกอดขวดเหล้าขาว ยืนหนึ่งในใจ แม่นเขา อายได้ยืนเมา เบิ่งเขา กอดนาง ลืมมาลองนะ หัวใจเสียหลัก อกหักปานมวยถึกนอก แค้นคักจนเว้าบ่ออก มือเจ้ามาบอกว่าเลิกกันซะ พลาบ่อยู่ บุญหักบ่ฮอดจอดบ่เป็นท่า หลายจนถือฟ้าผ่า ลงเอิกข้างซ้าย น้ำตาอุ่นๆไหลหาใจ มันปวดเจ้าเจ้า หูโตว่าอ้ายแพ้เขา คนใหม่ของเจ้าผู้เขามา ลุน ขอบคุณเด้อลา ที่ยังอุตส่าห์แจกซองบอกบุญ มันเสียศูนย์มาร่วมงานบุญ
เขาเฮือนหอ
หอ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมากะคงแม่นอ้าย มือเจ้าผูกแขนป้อนไข่อ้ายยืนฮ้องไห้ น้ำตาพัง ยาวตอนเขาเอิ้นขวัญ อ้ายยืนให้กันกอดขวดเหล้าขาว ยืนหนึ่งในใจแม่นเขาอ้ายได้ยืนเมา บังเขากอดนาง เสียงไม่ถึงนะก็ต้องขออภัยด้วยนะ อยากร้องเฉยๆ
เสียงหล่อนะ หน้าหล่อเสียงหล่อ
เคยร้อนไหมหอใจละ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมา กะคงแม่นอ้าย มือเจ้าผูกแขนป้อนไข่อ้ายยืนฮ้องไห้ น้ำตาพัง ยาว ตอนเขาเอิ้นขวัญ อ้ายยืนให้กันกอดขวดเหล้าขาว ยืนหนึ่งในใจแม่นเขาอ้ายได้ยืนเมา เบิ่งเขา กอดนาง
ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา
อ้ายได้ยืนเมา เบิ่งเขา กอดนาง
ขอบคุณผู้จัดการสุดหล่อเสียงหล่อนะครับ ที่มา ร้องเพลงให้ FC ฟังนะครับผม <laughs> ก็ฝากให้ผู้จัดการฝากนะครับ
<laughs> อ่า
ฝากร้านฝากผลงานนะครับ
อ่า ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งนะฮะ
<laughs> แต่หล่อ
<laughs>
ขึ้นหล่อ
ยังไงก็ฝากพี่วุฒิกาฬสินธุ์ด้วยนะครับติดตามพี่วุฒิ
ครับ
แล้วก็ ฝากร้านจอนนี่แซบด้วยนะฮะ
ไม่ทำไมผู้จัดการ เสียงหล่อหน้าหล่อครับ
<laughs> พี่วุฒิก็ บอกไปนะเจ้า
ครับก็พี่บอลก็ดูแลที่ร้านเนาะ
ครับผม
ดูแล พนักงานดูแลทุกอย่างเนาะนะครับก็ฝาก ให้มาอุดหนุน ที่ร้านเยอะๆนะครับครับ
เดี๋ยวฝากร้านจอนนี่แซบด้วยนะครับ สาขาหนึ่งนะฮะอยู่ ถนน วารินอุบลนะฮะ
ครับ
ตรงข้ามชมจันทร์นะครับผม เดี๋ยวยังไงฝากทุกคนฝากแฟนคลับพี่วุฒิกาฬสินธุ์นะฮะ
ครับครับ
เดี๋ยวถ้าผ่านตรงนี้ก็ เชิญ ลองแวะมาทานข้าวดูนะครับว่า จะอร่อยแค่ไหนบรรยากาศดีแค่ไหนนะฮะต้องลองนะฮะใครผ่านถนนเส้นนี้ต้องลองแล้วนะฮะ ถนน ทางไป โรงพยาบาลอุบลรักษ์นะฮะตรงข้ามกับ
ครับ
ชมจันทร์นะครับผมต้องลองแล้วฮะ อาหารอร่อย
แล้วมาถ้าสิมา ลดได้ไหมครับลดราคา ก็ ลดแล้วใช่ไหม
ลดแล้วครับลดแล้ว
ลดแล้วครับ
อาหารทุกอย่างอร่อยแล้วฮะราคาถูกเป็นกันเองฮะ
ครับก็คือลดแล้วนะครับ
ถูกต้องครับผม
ก็ลดราคาเป็นกันเองเนาะนะครับ
มีแจ่วฮ้อนจานจัมโบ้เลยนะฮะให้
ครับ
FC หรือ ลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาทานนะฮะลองดูครับผม
ครับ
อร่อยน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ครับกุ้งเผาไก่ย่าง ปลาเผามีครับผมมีให้บริการ
อืม
ตั้งแต่ 8:30 น.นะฮะจนถึงเที่ยงคืนครับผม
อืมครับก็
ทุกวันนะฮะทุกวันเปิดทุกวันครับผม
ครับก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะนะครับผมก็ฝากมาอุดหนุนที่ร้านจอนนี่แซ่บด้วยเนาะนะครับผมก็
ครับ
เป็นกำลังใจนะครับให้ ร้านจอนนี่แซ่บ ขอบคุณพี่จอนนี่ด้วยเนาะนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับก็ เข้ามาอุดหนุน ตั้งแต่เช้าถึงค่ำเลยเนาะ <laughs> แล้วก็ฝากไว้ท่านนี้ก่อนนะครับ
ครับผม
ผู้จัดการบอล เสียงหล่อ หน้าหล่อนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจนำเนาะนะครับก็คอมเมนต์มาได้ครับเสียงเป็นยังไงนะครับ <laughs> แต่ว่า
ต้องขออภัยด้วยนะเสียง
ครับ ความหล่อ
ไม่ถึงครับแต่อยากร้อง
ครับว่าจะสู้พี่มอเตอร์เวย์ได้ <laughs> ว่าจะให้ FC ตัดสินนะครับผมนี่ก็ฝาก น้องทุกท่านมีความสุขนะครับร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ